ส่วนความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะคะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พร้อมที่จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งอังกฤษแล้วก็เมียนมาติดตามการทำงานของคดีค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีที่อังกฤษส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมสังเกตการคดีฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีหารือกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษแต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญไทยทั้งนี้ได้แจ้งให้ทางการเมียนมาทราบแล้วว่าสามารถส่งเจ้าหน้าที่มาสนับสนุนหรือร่วมสังเกตการได้เช่นกันพร้อมยืนยันตำรวจไทยได้ยึดหลักกฎหมายไม่ได้สร้างพยานหลักฐานเท็จ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าสกอตแลนด์ยาร์ดของอังกฤษไม่ได้เข้ามาสืบสวนสอบสวนแต่ว่ามาติดตามเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าไทยดำเนินการอย่างถูกต้อง นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระประธานคณะอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองแถลงผลการเข้าชี้แจงจากพันตำรวจเอก ขออภัยค่ะแถลงผลจากการเข้าชี้แจงในที่ประชุม จากการสืบสวนในคดีนี้ซึ่งระบุนะคะว่าในช่วงแรกของการเกิดเหตุนั้นมีชุดสืบสวนสอบสวนจากทั้งส่วนกลางส่วนจังหวัดและท้องที่ 7-8 ชุด เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและเมื่อมีการจับกุมผู้ต้องหายืนยันไม่มีการซ้อมและผู้ต้องหาได้รับสิทธิ์ตั้งทนายความจึงไม่ทราบว่ามีการทรมานผู้ต้องหาในขั้นตอนอื่นอีกหรือไม่โดยวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมนี้คณะกรรมการสิทธิ์จะเชิญชุดสืบสวนทั้งหมดเข้าชี้แจงข้อเท็จจริง ด้านคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กล่าวว่าจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือรอยฟกช้ำตามร่างกายผู้ต้องหาแต่ว่ามีจุดกดเจ็บบริเวณทรวงอก1คนดังนั้นคณะกรรมการสิทธิ์จึงทำหนังสือประสานไปยังผู้บัญชาการเรือนจำขอให้ตรวจร่างกายผู้ต้องหาอีกครั้ง